เจ้ามาจากไสเจ้ามาจากไสคอยมาจากประเทแล้วและเจ้าเด้อคอยมาากประเทิ้งติดลสอายเลยก่อนกมมาลุกกับมก็มาลูกับอกสบายดีทุกคนคือเมื่อวบนวิวจะพาทุกคนไปทาำฟะออ บนวิวจะผ่าฟลาคบอกภาษาลาว,าวลแ,แล้วก็จะบนวิวจะสอนแบบเออภาษาลาวภาษาแยงขนาดแล้วจะให้เพื่อนวิวตามมันเพื่อนจะวิวไลฟบอเออบนวิวจะท่าออกออกออกโอเค hello สบายดี what's your name My name is Emmy. Emmy, where are you from? I'm from Finland. Finland? Yeah. Oh, okay. Today I'm gonna ask you some uh, Lao and I'm gonna teach you, okay? Yeah, okay. Okay, can you say Sabai Di? Sabai Di. Sabai Di dee, Patet Lao. Sabai Di dee, Patet Lao. <laughs> Good. Yeah. And um, Chau Su Nhang. Chau Su คอยสื่อบอนและเจ้าเดะค่อยสื่อเอมี่ Yes เจ้ามาจากไสเจ้ามาจากไสายคอยมาจากประเทศลาวและเจ้าเด้อ่าคอยมาจากประเทศ FinishFinish เดียดนเดียโอเค c คนยู u s อ่าเป็นคำว่า